รอบ portfolio รอบ 1.1 ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เด็ก69ทราบกันไหมครับว่าไม่ต้องใช้คะแนนสอบ TGAT และ TPAT แม้แต่คะแนนเดียวจะใช้อะไรจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ตามที่ทราบกันนะครับเกี่ยวกับเกณฑ์ของรอบ 1.1 นะครับรอบ portfolio ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ของที่บางเขนแล้วก็หลาย ๆ วิทยาเขตที่ออกมานะครับผมนะเราจะทราบเลยนะครับว่ารอบนี้นะครับเราจะใช้เพียงแค่ GPAX 5 เทอมนะครับ portfolio แล้วก็ความสามารถพิเศษต่าง ๆ ที่เราต้องงัดกันมาโชว์นะครับผมนะสำคัญมาก ๆ เลยนะครับว่าจริงแล้วคณะของรอบนี้นะครับมีค่อนข้างเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นคณะวิทยาศาสตร์นะครับมีทั้งฟิสิกส์ ชีวเคมี ชีววิทยานะครับแล้วก็วิศวกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และวิศวกรรมหลากหลายสาขานะครับรวมไปถึงคณะทางด้านสายศิลป์ด้วยครับมนุษยวิทยานะครับผมนะมนุษยศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นต่างๆนะครับสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่เราต้องทราบเลยนะครับว่า GPAX นะครับเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเกรดเฉลี่ยสะสมทั้ง 5 เทอมของน้องที่สะสมตั้งแต่ม .4 ยันม .6 เทอม1นะครับจะเป็นเกณฑ์ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์สอบผ่านตก และเกณฑ์ที่เอามาใช้ในการคำนวณจริงๆนะครับก็เลยอยากจะฝากนะครับน้องๆ เด็ก 70 เด็ก 71 เด็ก 72 ที่ยังมีเวลาอยู่นะครับอย่าประมาทการเก็บคะแนนเกรดเฉลี่ยสะสมเลยนะครับเพราะว่าจะมีผลให้เรามีสิทธิ์ในการสอบเข้าในรอบ portfolio ของหลายมหาลัยรวมถึงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยนะครับ